อันนี้เราฝาปิดบล็อกมันแล้วก็เจาะใส่ยางกันบาดด้วยนะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ ร้อยเข้าไปเราก็จะเอาเนี้ยปิดก่อนที่จะติดบล็อก นะครับโอเค อันเนี้ยของเก่ามันจะเป็นบล็อกฝังผนังอยู่แบบนี้ ทีนี้ เราต้องการจะติดบล็อกลอยนะครับ วิธีการที่จะทำให้มันแน่นเนี่ยคือเราต้องปิดฝาปิดบล็อกทึบตัวเนี้ยไปก่อนรอบนึง แล้วก็เจาะตรงกลางใส่ยางกันบาดแล้วก็เจาะบล็อกตรงกลางนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้ายึดแบบนี้มันจะแน่นแต่ถ้ายึดเอาตัวเนี้ย ไปยึดกับไม้หรือปูนข้างล่างมันจะไม่แน่น มันต้องยึดทั้ง4ตัว นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะลองดู การต่อสวิตช์นะครับ มีหน้ากากปิดบล็อกแบบนี้ แล้วก็ สวิตช์อันนี้อันหนึ่ง อันนี้เป็นสวิตช์แบบ สวิตช์ทางเดียว1สวิตช์นะ ที่การใส่แบบปุ๊บมันจะแยกเป็น2ชิ้น แบบนี้ นะครับ ทีนี้ใส่ยังไงมาดู อันนี้ด้านบนเขียนว่า up ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เราก็เอาตัวหนังสือไว้ด้านบน ใส่ปุ๊บ ด้านหลังอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปให้มันดังแกลกแบบ แบบนี้แสดงว่าเข้าละ เมนนะ เมนเราจะเอาไว้ทางไหน อันนี้เขาระบุว่าเมนอยู่ทางไหนเดี๋ยวนะสักครู่นะ โอเคผมเอาเมนไว้บนแล้วกัน อันนี้เป็น เส้นที่ไปจ่ายโคมไฟ เนี่ยเสร็จแล้วต่อสวิตช์ ส่วน neutral เรามีการจ้ำ ด้านในแล้ว นะครับเราไม่เอา neutral ออกมา นี่ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็ ดันตัวนี้เข้าไป ดันตรงนี้จับให้แน่น ดูตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ว่าเป็นแบบนี้ สองข้างเป็นจุดที่เอาไว้แกะนะ แล้วก็ เนี่ยมันอยู่ด้านล่างก็ต้องใส่ให้ถูกตัวหนังสือให้ตั้งขึ้น โอเคจบละ การติดตั้งปลั๊กไฟนะครับ ของมาแบบนี้นะ Panasonic ฉีดนะครับ มันจะออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้ นี่เอาไว้ก่อน ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ up นะ ก็คือให้ฝั่งนี้ตั้งขึ้นจะมีลูกศรอยู่นะครับ อันนี้ L ให้ตั้งขึ้น Panasonic ให้ตั้งขึ้นนะครับวิธีการใส่ก็จับใส่แบบนี้ ดันเข้าไปให้ดังแกลก นะเห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ เขาจะมีระบุเลยว่าอันไหน L อันไหนนิวตันนะครับ อันนี้กราวอยู่ตรงกลาง ตัวนี้ L ก็ใส่ตัวนี้ อันนี้ตรงนี้เดี๋ยว นี่ ตัวนี้ก็คือเอามาเลี้ยงสวิตช์ตัวนี้แหละนะครับ โอเคใส่ไป กราวนะครับ นิวตัน โอเคทีนี้ใส่แล้วเก็บสาย ด้านใน ดันเข้าไป ทีนี้ใส่น็อต โอเคทีนี้มาดูตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับเนี่ย มันจะมีจุดบาก ตรงนี้เขาทำไว้ให้เพื่อเราเวลาจะแกะเนี่ย เราก็ใช้อย่าง เช็คแลมไขควงวัดไฟเนี่ยแกะได้ ตรงนี้ เราก็ใส่ให้มันตรงกับจุดที่เขาอันนี้นะครับ Panasonic ตั้งขึ้นในลักษณะของการเราต้องอ่านได้นะครับอย่าให้มัน คว่ำหัวแบบนี้ ก็ใส่เข้าไป จบแล้วการติดตั้งปลั๊กแล้วก็สวิตช์นะครับ